สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาเจอกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าเหมือนเดิมครับผมนะครับ มื้อนี้มาว่าด้วยเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยครับผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปชิงชนะเลิศได้นะครับ ในการเล่นรายการนะครับฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครับผม โดยมีตั๋วฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นเดิมพันด้วยนะครับพี่น้องนะครับ ไทยเราก็ตีตั๋ว ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็เข้ามาชิงชนะเลิศนะครับ ก็ชนะทาจิไปได้สดๆร้อนๆครับเมื่อกี้ครับผมด้วยการ เล่นกันถึงฎีกานะครับ ดวลลูกจุดโทษครับผมนะครับ ไทยเรายิงแม่นกว่านะครับ ก็ชนะไป6 ประตูต่อ 5 เรียบร้อยครับผม เข้าไปรอชิงระหว่าง คู่ระหว่างอุซเบย์นะครับกับ อิหร่านนะครับที่เล่นกันอยู่ณตอนนี้ครับผมทุกท่าน ไปลุ้นกันว่าไทยเราจะชิงกับใครนะครับผมนะครับ แล้วก็ใครว่างๆก็เข้าไปดู ได้นะครับว่า เข้าไปดูเกมได้นะครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะปัจจุบันนะครับว่า ฟอร์มของอิหร่านหรือว่าอุซเบย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะไปชิงชนะเลิศวันอาทิตย์นะครับ ทุกท่าน 18 นาฬิกาครับผมนะครับ ที่สนามฟุตซอล บางกอกอารีนาครับทุกท่านนะครับ ก็รอชมกันได้หรือว่า ถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ตนะครับ หรือว่ามีช่องทางอื่นก็ สามารถรับชมได้เช่นกันครับผมทุกท่านนะครับ ว่าด้วยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ วันนี้ก็โดน ก็คือขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0แล้วก็มาโดนทาจิเนี่ย ยิง 3 ลูกรวดครับพี่น้องนะครับ ทำให้ไทยตามหลังอยู่3-1นะครับ จากนั้นไทยก็ มา ไล่มาเป็น2-3นะครับในครึ่ง หลังนะครับ แล้วก็มาเล่น power play นะครับ ตีเสมอได้เป็น3-3นะครับ จบเกมในเวลาก็คือเสมอกัน 3-3 ต่อเวลาอีกครึ่งละ5นาทีนะครับ เป็น10นาทีก็เสมอกันอยู่นะครับ ไม่สามารถยิงประตูได้นะครับ จากนั้นก็โดนลูกจุดโทษครับผมนะครับ ไทยเราแม่นกว่านะครับ ก็สามารถชนะไปได้ครับผมทุกท่านนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ในเกมนี้ถ้าชนะเนี่ย แรงกิ้งฟีฟ่าของฟุตซอลก็น่าจะขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ลุ้นว่าเราจะเจอกับใครนะครับ ระหว่างอุซเบย์กับ อิหร่านนะครับ นุ่มอ๋องก็ลุ้นให้เจออุซเบย์นะครับ เพราะว่าอุซเบย์เนี่ยจะสูสีกับเรานะครับ แต่ว่าอิหร่านเนี่ยอิหร่านจะค่อนข้างจะโดดไปนิดนึง คือเขาจะ เหนือกว่าเราไปอีกประมาณก้าวหนึ่งครับผมทุกท่านนะครับ หลังจากที่เจอกันมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ณตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมนะครับ แต่ถ้าให้เลือกเนี่ย นุ่มอ๋องสิเลือกอุซเบย์นะครับ <laughs> นะครับ แต่ว่าเล่นในบ้านนะครับ เราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ ไปลุ้นกันว่าทีมชาติไทยอาจจะเป็นแชมป์เอเชียได้หรือไม่นะครับ เราต้องไปลุ้นกันแล้วก็ไปตามเชียร์กันวันอาทิตย์นะครับ 18 นาฬิกา ที่สนามบางกอกอารีนานะครับ ทุกท่านนะครับ หรือว่าชมผ่านช่องทางทีสปอร์ตได้นะครับ 18 นาฬิกาครับผมทุกท่านครับ ไปลุ้นกันว่าทีมชาติไทยจะเป็นแชมป์เอเชียได้หรือไม่นะครับ ทุกท่านนะครับ อ้าว มื้อนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาอัปเดตครับ เรื่องฟุตบอลนะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องกีฬาก็กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ในเด้อครับพี่น้อง มาเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ